หลังจากที่เราคัดลอกงบการเงินกันเสร็จแล้วนะครับ มาเรียนกันถึงแถบเครื่องมือที่ช่วยในการเพิ่มและแก้ไขโครงสร้างงบการเงิน ด้านบนนี้นะครับเรียกว่าแถบเครื่องมือ หรือที่เรียกว่า Toolbar ปุ่มแรกครับคือปุ่มเพิ่มโครงสร้างงบการเงิน ปุ่มยางลบดินสอนี้นะครับคือปุ่มแก้ไขโครงสร้างงบการเงิน ปุ่มรูปถังขยะนี้นะครับในกรณีที่เรามีการ เพิ่มและแก้ไขโครงสร้างงบการเงินไปแล้วเกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับเราไม่ต้องการงบตัวนั้นแล้วสามารถกดปุ่มถังขยะนี้ลบทิ้งไปได้ วงกลมสีแดงนะครับมีกากบาทคือปุ่มยกเลิกการเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูลครับ ปุ่มรูปแผ่นดิสนะครับคือปุ่มบันทึกข้อมูลครับอยากให้สังเกตว่าถ้าเป็นจาง นะครับสีจางๆแบบนี้นะครับก็คือเซฟแล้วบันทึกแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นดิสสีเข้มคือยังไม่ได้บันทึกข้อมูล กลุ่มลูกศรนี้นะครับคือกลุ่มของการค้นหางบการเงิน ปุ่มรูปแว่นขยายนะครับในกรณีที่เราจำรหัสงบการเงินได้เราสามารถกดปุ่มแว่นขยายแล้วคีย์รหัสนั้นเข้าไปนะครับโปรแกรมจะทำการค้นหารหัสนั้นให้ทันทีเลย ปรินเตอร์สีเหลืองนะครับคือปุ่มพิมพ์งบการเงินออกมา ปรินเตอร์เฉียงนะครับสีเทาคือการพิมพ์ชุดคำสั่งของงบการเงินนะครับคือพิมพ์โครงสร้างงบการเงินออกมาเพื่อตรวจนะครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ได้ลองกดกันไปแล้วนะครับก็คือปุ่มคัดลอกงบการเงิน ส่วนปุ่มสุดท้ายครับคือปุ่ม กดเข้าไปในส่วนของชุดคำสั่งโครงสร้างงบการเงินครับ หลังจากนั้นครับ ในส่วนหัวของรายงานนะครับตำแหน่งนี้สามารถกรอกข้อความได้สูงสุดถึง4บรรทัดด้วยกัน บรรทัดแรกครับ backslash name โปรแกรมจะดึงชื่อบริษัทที่กำหนดไว้ที่ค่าเริ่มระบบนะครับมาแสดงเป็นบรรทัดที่1ในงบดุล บรรทัดที่2ครับชื่องบ บรรทัดที่3ครับสิ้นสุดณวันที่ backslash end_prd นะครับหรือ end period ในกรณีที่เราพิมพ์งบสิ้นสุดงวดไหนให้แสดงวันสิ้นสุดที่ด้านบนของหัวงบด้วยนะครับมาดูผลที่ได้กันครับผมกดปรินเตอร์เหลืองนะครับ ระบุงวดเดือน12นะครับ ตอบตกลง แสดงผลทางจอภาพนะครับตกลง ผลที่ได้ครับ บรรทัดที่1นะครับจะแสดงชื่อบริษัทนะครับในที่นี้บริษัท Express Software Group นะครับบรรทัดที่2เป็นชื่องบ บรรทัดที่3ครับสิ้นสุดณวันที่31ธันวาคม2553รูปแบบตัวเลข คือการกำหนดหลักของตัวเลขที่ใช้พิมพ์งบดุลตัวนี้ออกมา ในที่นี้นะครับ ผมสมมุติเป็น 999 999 .99 นะครับ คือในงบดุลตัวนี้สามารถแสดงหลักของตัวเลขได้สูงสุดถึงหลักร้อยล้านด้วยกัน และมีทศนิยม 2 ตำแหน่ง รูปแบบของเปอร์เซ็นต์ คือการกำหนดหลักของเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่งบดุลตัวนี้มีการกำหนดให้แสดงช่องเปอร์เซ็นต์ออกมาด้วย คำสั่งการพิมพ์ คือการกำหนดขนาดตัวอักษรที่ใช้พิมพ์ในงบดุลตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่น 10 ตัวอักษรต่อนิ้ว ใช้สูตรเป็น \027 \033 \00 10 ตัวต่อนิ้วนะครับ หมายความว่าใน 1 นิ้วนั้นสามารถคีย์ตัวอักษรได้สูงสุดถึง 10 ตัวอักษรด้วยกัน เพราะฉะนั้น 10 ตัวอักษรต่อนิ้วจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า 12 ตัวอักษรต่อนิ้ว คอลัมน์ที่ 1 2 3 4 ใช้สำหรับในกรณีที่เราต้องการดูงบดุลเปรียบเทียบ ยกตัวอย่างเช่น คอลัมน์ที่ 1 เป็นคำว่า ปีปัจจุบัน คอลัมน์ที่ 2 เป็นคำว่าปีที่แล้ว หรือคอลัมน์ที่ 1 อาจจะเป็นเดือนนี้เทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ก็สามารถทำได้ครับ field ทับสูตร ในแต่ละคอลัมน์คุณสามารถระบุได้ว่าต้องการให้ข้อมูลโชว์อะไร ยกตัวอย่างเช่น ในคอลัมน์ที่ 1 ผมต้องการให้แสดงเป็นยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดของปีปัจจุบัน ผมดับเบิลคลิกในช่อง field ทับสูตร โปรแกรมจะแสดง field ทับสูตรขึ้นมาให้เลือก ยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดของปีปัจจุบัน field ทับสูตรเป็น BAL ผมเลือก BAL ระบุในคอลัมน์ที่ 1 ในขณะที่คอลัมน์ที่ 2 ผมต้องการให้แสดงเป็นยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดของปีที่แล้ว ใน field ทับสูตร ผมต้องระบุเป็น BALLY ยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดของปีที่แล้ว ช่องแผนกนะครับ ช่องนี้ จะใช้สำหรับกิจการที่มีการแยกแผนก คุณสามารถกำหนดได้ว่าในแต่ละคอลัมน์ต้องการให้โชว์ข้อมูลแผนกไหน โดยการดับเบิลคลิกที่แว่นขยาย โปรแกรมจะแสดงแผนกที่เราได้กำหนดที่ค่าเริ่มระบบไว้ก่อนหน้านี้ สมมุติว่าถ้าผมมีการระบุแผนกขาย 1 ลงในคอลัมน์ที่ 1 นี้ เวลาพิมพ์งบการเงิน โปรแกรมจะแสดงผลการดำเนินงานของแผนกขาย 1 ในคอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์เดียวครับ ช่องพิมพ์เปอร์เซ็นต์ช่องนี้นะครับ เป็นการกำหนดให้คอลัมน์นี้พิมพ์อัตราเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบออกมา ยกตัวอย่างเช่น งบดุล ถ้าคุณต้องการทราบว่าเงินสดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทรัพย์สินรวม ในช่องนี้นะครับ ก็ใส่เป็น y แต่เมื่อใส่เป็น y แล้วครับ จะมีการผูกสูตรในส่วนของ Item Report อีกทีหนึ่ง แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้างบดุลไม่ต้องการให้พิมพ์เปอร์เซ็นต์ครับ ช่องนี้ก็ปล่อยโล่งเอาไว้ บรรทัดแสดงผลบรรทัดนี้นะครับ จะให้คอลัมน์นี้แสดงผลในหน้างบการเงินหรือไม่ ในบางครั้งเราต้องการให้คอลัมน์บางคอลัมน์ใช้คำนวณอย่างเดียวครับ ไม่ต้องการให้แสดงผลออกมา ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในบรรทัดแสดงผลให้ใส่เป็น n นะครับ แต่ถ้าต้องการให้แสดงออกมาก็ให้ปล่อยโล่งไว้ครับ จะสังเกตเห็นว่าโปรแกรมมีการแบ่งคอลัมน์ไว้สูงสุดถึง 18 คอลัมน์ด้วยกันนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นคอลัมน์5ถึง12 คอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ 13ถึง18 นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่เราต้องการดูงบกำไรขาดทุนสมมุตินะครับ แยกเป็นเดือนๆคอลัมน์ 1 อยากจะเป็นมกราคอลัมน์ 2 เป็นกุมภาคอลัมน์ 3 มีนา ไล่ไปถึงคอลัมน์ที่ 12 เป็นเดือนธันวา เราสามารถทำได้ครับ โดยคอลัมน์ 1 นะครับ ในช่อง field ทับสูตร เราก็เลือกเป็นตัว pd.1 นะครับ คอลัมน์ 2 ก็เป็น pd.2 คอลัมน์ 3 เป็น pd.3 ไล่ไปถึงคอลัมน์ที่ 12 ครับ เป็น pd.12 นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถดูงบเปรียบเทียบแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ จนครบ 12 เดือนได้